ขับรถตู้ชนเพื่อปราบจราจลตำรวจฟิลิปปินส์ทำงามหน้า การชุมนุมในกรุงมะนิลาพลิกผันเป็นเหตุการณ์ร้ายแรง หลังจากที่รถตู้ของตำรวจพุ่งชนผู้ประท้วง ผู้ประท้วงชาวพื้นเมืองกว่า 1,000 ราย ได้ชุมนุมที่บริเวณด้านนอกของสถานทูตอเมริกันเมื่อวันพุธเพื่อให้สหรัฐถอนกำลังทหารออกจากประเทศ ขณะที่การชุมนุมกำลังจะจบลง Marcelino Pedrozo ผู้บัญชาการภาคพื้นดิน และรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงของมะนิลาได้เดินทางมาถึง และสั่งให้เจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรง เขาถูกบันทึกภาพขณะด่าทอเจ้าหน้าที่ที่ไม่ยอมสู้กลับ เป็นเหตุให้ทางการเสียหน้า หลังจากที่ตำรวจปราบจลาจลได้ใช้แก๊สน้ำตาเพื่อสลายกลุ่มผู้ชุมนุม เจ้าหน้าที่แฟรงคลินโคได้ตัดสินใจว่าจะขับรถบี้ชน เพราะแบบนี้สามารถสลายม็อบได้ง่ายกว่า วิดีโอของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แสดงให้เห็นภาพรถตู้ชนกระหน่ำผู้ประท้วง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขณะนี้มีรายงานผู้บาดเจ็บสาหัส 3 ราย และอีก 10 ราย ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการ โดยมาเซลิโนได้ออกมาปกป้องคนขับรถตู้ และอ้างว่าคนขับไม่ได้ตั้งใจจะชนใคร แค่พยายามจะขับรถออกจากบริเวณที่มีการชุมนุม โชคดีที่ไม่มีใครเชื่อข้ออ้างไร้ยางอายของเขา หลังเหตุการณ์ มาเซลิโน คนขับรถตู้ และเจ้าหน้าที่อีก 7 นายถูกสั่งย้ายทันที ประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์ที่กำลังเดินทางไปเยี่ยมประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในกรุงปักกิ่ง ให้คำมั่นสัญญาว่าจะตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดเมื่อเดินทางกลับถึงประเทศ